โอเคนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MR. PTV นะครับ วันนี้อยู่กับช่อง
SoneKung Channel นะครับ
SoneKung Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทให้เขานะครับนะฮะก็ดูกันนะครับว่าเขาทำอะไรมั่งเนาะนี่ครับเขาก็เขาบอกว่า ถ้าจะทำ intro ให้เขาครับต้องโปรโมทช่องให้เขานะครับเนี่ยถ้าเขาจะทำ intro ให้เราต้องโปรโมทช่องให้เขานะครับนะครับ ก็ intro สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะนะฮะดูนะครับ ก็ intro เท่ๆทั้งนั้นเลยครับ เขาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย อ๋อ Crisis Action นะครับ เขาทำคลิปเกี่ยวกับ Crisis Action นะครับ อะไรนี่นะครับ อ๋อ มีการแจกรหัสด้วยนะครับ แล้วก็อะไรนี่ อ๋อ ก็เขาทำคลิปเกี่ยวกับ Crisis Action เนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ